โดยมติครม.เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โดยมีหลักการคือการลงทะเบียนเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบข้อมูลทั้งรายบุคคลและครอบครัว หมายความว่าในรอบนี้ เป็นการลงทะเบียนรายบุคคลเหมือนเดิมแต่การตรวจสอบข้อมูลไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะผู้ลงทะเบียนเท่านั้นหากผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวจะมีการนำข้อมูลของบุคคลในครอบครัวมาร่วมพิจารณาด้วย ครอบครัวคือคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมการปกครองไม่รวมบุตรบุญธรรมดังนั้นผู้ที่มีครอบครัวจึงหมายถึง 1. คู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและไม่มีบุตร 2. คู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและมีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์และ 3. หญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับชายหรือหญิงม่ายมีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 4. ชายไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับหญิง และ มีการจดทะเบียนรับรองบุตรโดยบุตรมีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์หรือมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรของชายนั้นผู้ที่มีครอบครัวจึงต้องมีการกรอกข้อมูลของบุคคลในครอบครัวให้ถูกต้องครบถ้วนหากระบบตรวจสอบพบว่ามีการกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วนก็จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ หลักการที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือในรอบนี้จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการซื้อสินค้าและบริการจากร้านธงฟ้าประชารัฐแทนการใช้บัตรประชารัฐเดิมโดยบัตรประชารัฐเดิมจะถูกยกเลิกเมื่อผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนและยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้ว สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง 8 ประการดังนี้ คุณสมบัติข้อที่ 1 ต้องมีสัญชาติไทย คุณสมบัติข้อที่ 2 ต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป คุณสมบัติข้อที่ 3 ต้องไม่เป็นบุคคลต้องห้าม ได้แก่ไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชไม่เป็นผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการบำนาญ ข้าราชการการเมืองสสและสว.
อย่างไรก็ตามหากบุคคลตามคุณสมบัติข้อที่ 3 สิ้นสภาพสถานะดังกล่าวแล้วและมีคุณสมบัติครบถ้วนในช่วงเวลาที่เปิดรับสมัครลงทะเบียนและสมัครใจลงทะเบียนตามโครงการก็ย่อมสามารถลงทะเบียนได้ในช่วงเวลาที่กำหนด ทั้งนี้พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีในรอบปฏิทินนั้นถือว่าผ่านหลักเกณฑ์รายได้ สามารถเข้าร่วมลงทะเบียนโครงการนี้ได้ คุณสมบัติข้อที่ 4 คุณสมบัติด้านรายได้ต่อปีแยกพิจารณาเป็นรายบุคคลและคนที่มีครอบครัวโดยบุคคลจะพิจารณารายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ถ้ามีครอบครัว รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี การตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบข้อมูลรายได้ทั้งของผู้ลงทะเบียนและบุคคลในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนด้วย รายได้ในที่นี้หมายถึงรายได้ที่ได้รับจากการประกอบอาชีพรายได้ที่ได้จากสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการเบี้ยเด็กแรกเกิด และรายได้อื่นๆเช่นค่าเลี้ยงดูที่ได้จากบิดามารดาหรือบุตรหลาน ดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าผลประโยชน์อื่นใดเงินรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้นคุณสมบัติข้อที่ 5 เรื่องทรัพย์สินทางการเงินณวันที่มีการตรวจสอบแยกพิจารณาเป็นบุคคล หรือผู้ลงทะเบียนทรัพย์สินทางการเงินต่อคนจะต้องไม่เกิน 100,000 บาท กรณีมีครอบครัว ทรัพย์สินทางการเงินของทุกคนในครอบครัวจะต้องเฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีซึ่งการตรวจสอบในส่วนของทรัพย์สินทางการเงินหมายถึงการตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนและบุคคลในครอบครัวด้วยนั่นหมายความว่าต้องนำทรัพย์สินของตัวผู้ลงทะเบียนเองของคู่สมรสของบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีถ้ามีมารวมกันแล้วหารเฉลี่ยด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี คำว่าทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคารหุ้นสหกรณ์ออมทรัพย์สลากธกส.สลากออมสินพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรของหน่วยงานอื่นที่ออกจำหน่ายเงินลงทุนในหุ้นกู้เป็นต้น คุณสมบัติข้อที่ 6 ต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้คงเหลือณวันที่เข้าไปตรวจสอบไม่เกินหลักเกณฑ์ดังนี้วงเงินกู้สร้างบ้านต้องไม่เกิน 1,500,000 บาทวงเงินกู้ซื้อรถต้องไม่เกิน 1 ล้านบาท หลักเกณฑ์คุณสมบัติข้อที่ 7 ต้องไม่มีบัตรเครดิต หรือเคยขอบัตรเครดิตแต่ไม่มีการเปิดใช้ จะต้องมีการยกเลิกก่อนที่จะมีการตรวจสอบ สำหรับหลักเกณฑ์ข้อที่ 6 และหลักเกณฑ์ข้อที่ 7 จะเป็นการตรวจสอบเฉพาะบุคคลที่ลงทะเบียนเท่านั้นไม่ตรวจสอบบุคคลในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน หลักเกณฑ์ข้อที่ 8 ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาที่เข้าไปตรวจสอบเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ กรณีที่ 1 กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว มีห้องชุดหรือคอนโดได้ไม่เกิน 35 ตารางเมตร มีที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย โดยใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่มิใช่เพื่อการเกษตรได้ไม่เกิน 1 ไร่ มีที่ดินใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร ได้ไม่เกิน 10 ไร่ กรณีที่ดินและที่อยู่อาศัย อยู่รวมกัน ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องแถวและตึกแถวจะต้องไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้าใช้ที่อยู่อาศัย และใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 10 ไร่ หรือใช้เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 1 ไร่ ทั้งนี้ที่ดินที่อยู่อาศัย ที่ทำกินรวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกิน 10 ไร่เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกิน 1 ไร่สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่มีครอบครัว 2. กรรมสิทธิ์ในที่ดินกรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัว สามารถมีห้องชุด ซึ่งกรณีห้องชุดถ้าเป็นเจ้าของแยกจากการมีได้ไม่เกิน 35 ตารางเมตรต่อคน ถ้าเป็นเจ้าของร่วมกันมีได้ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ถ้าเป็นที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 2 ไร่ในกรณีใช้ประโยชน์เพื่อที่ดินเพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 20 ไร่ กรณีที่ดินและบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถว และเป็นเจ้าของแยกจากกันมีได้ไม่เกินคนละ 25 ตารางวา กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันมีได้ไม่เกิน 25 ตารางวา กรณีใช้ที่อยู่อาศัย และใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 20 ไร่ กรณีใช้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยและใช้เพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรด้วยมีได้ไม่เกิน 2 ไร่ ทั้งนี้ในส่วนของกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้งหมดรวมกัน เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 20 ไร่ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีได้ไม่เกิน 2 ไร่ จึงจะเข้าหลักเกณฑ์โครงการนี้ การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้สามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ช่องทางที่ 2 คือการลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียน โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ถ้าเป็นกรณีคนโสด สามารถลงทะเบียนจบในเว็บไซต์ได้เลย สามารถอัปโหลดเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองเข้าไปในระบบได้เลย แต่ในส่วนของบุคคลที่มีครอบครัวจะต้องลงทะเบียนเสร็จแล้ว ต้องนำเอกสารหลักฐาน หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคนในครอบครัวมายื่นต่อหน่วยรับลงทะเบียน ซึ่งในการเข้าลงในเว็บไซต์จะต้องระบุด้วยว่าจะยื่นเอกสารณหน่วยรับลงทะเบียนใด และนำเอกสารมาให้หน่วยรับลงทะเบียนอัปโหลดข้อมูลเข้าไปในระบบ สำหรับหน่วยรับลงทะเบียนประกอบด้วย 5 หน่วยงานในส่วนภูมิภาค ได้แก่ที่ทำการปกครองอำเภอ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธกส. และสำนักงานคลังจังหวัด ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียน สำคัญที่สุดคือ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง โดยคนโสดใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของตนเองคนเดียว ส่วนคนที่มีครอบครัวต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนของตนเองและของบุคคลในครอบครัวนำมาลงทะเบียนด้วย โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงทั้งหมด แต่กรณีของบุคคลในครอบครัวหากมีความจำเป็นสามารถที่จะถ่ายสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลในครอบครัวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และกรณีที่บุตรอายุยังไม่สามารถทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ ก็ให้นำสำเนาสูติบัตรบุตรมายื่นเป็นหลักฐานแทน ย้ำเตือนในส่วนของการลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดตัวจริง แบบมีชิปมาใช้เท่านั้นในการยื่นลงทะเบียนโครงการนี้ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งได้แก่คนพิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ หรือผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามารถมอบอำนาจให้ผู้ดูแลมาลงแทนได้ตามแบบฟอร์ม การมอบอำนาจที่โครงการกำหนด และให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของ บุคคลเหล่านั้น มาลงทะเบียนด้วยนั่นก็คือบัตรของคนพิการบัตรประจำตัวประชาชนของคนพิการ ของผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้สูงอายุ รวมถึงหลักฐานที่แสดงถึงความเป็นคนพิการกรณีเป็นคนพิการถ้ามี สรุปประเด็นสำคัญของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 1. ผู้มีบัตรประชารัฐเดิมหากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการต้องลงใหม่ทุกคนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ บัตรเดิมจะถูกยกเลิกเมื่อกระบวนการลงทะเบียนรอบใหม่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว 2. ประชาชนคนไทยสนใจลงทะเบียนได้2ช่องทาง คือช่องทางที่1ทางเว็บไซต์ ช่องทางที่2คือทางหน่วยรับลงทะเบียน ในการใช้สิทธิ์ในรอบใหม่จะเป็นการใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรประชารัฐเดิมในการซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 4. ผู้ที่จะลงทะเบียนปี 2565 ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือแบบมีชิปการ์ด เท่านั้น 5. คู่สมรสที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สามารถลงทะเบียนได้ทั้งคู่และให้นำเอกสารของบุคคลในครอบครัวซึ่งประกอบด้วยคู่สมรสและบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ไปลงทะเบียนเป็นหลักฐานด้วย 6. ผู้มีครอบครัวต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของบุคคลในครอบครัวไปลงทะเบียนด้วย ยกเว้นบุตรที่ไม่เข้าข่ายทำบัตรให้ใช้สำเนาสูติบัตรบุตรเป็นหลักฐานแทน 7. ผู้ลงทะเบียนควรกรอกแบบฟอร์มก่อนลงทะเบียน โดยสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ หรือขอรับแบบฟอร์มได้ที่หน่วยรับลงทะเบียน 8. ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวต้องให้บุคคลในครอบครัวลงนามในแบบฟอร์มให้ครบถ้วนทุกคน ยกเว้นบุตรอายุต่ำกว่า 10 ปี และไม่สามารถลงนามในแบบฟอร์มได้ให้ผู้ลงทะเบียนลงนามแทน 9. กลุ่มเปราะบางสามารถมอบอำนาจตามแบบที่กำหนดและผู้รับมอบอำนาจมาลงนามในแบบแทนได้